มึงอ่ะ
ดูดูแม่จะยกตู้เลย อืม แล้วน้ำนี้ใส่
ตรงนี้เราจะมาอาบน้ำสมุนไพรให้น้องใบบัวนะคะ
ขอบคุณแม่พลอยแก้วคุณเอา
ข้างในก็จะมีตะไคร้มีมะกรูดนะคะ ที่ต้มใส่แล้วก็ขมิ้นผงนะคะ นี่ก็เดี๋ยวผสมน้ำค่ะ
ที่แม่พลอยแก้ว แม่ก็แถวมาก
ตอนเช้าๆก็จะอาบน้ำอุ่นให้ลูกสาวนะคะ จะได้สดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าค่ะ
เพราะว่าได้หลายก็ไม่ เราไปต้มไว้ต่ออีกลูก
เดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำเย็นด้วยนะคะ ผสมใส่ไปด้วย
จ้าส่งมาให้ยายตั้งอีกต่อ ขอบคุณแม่พ่อแก้วเดี๋ยวโอ้ขอบคุณให้ได้แก่คนเป็นแต่เป็นตัวมาให้
ใบบัวมาแล้วใบบัว
กินก็ไม่เป็นไรดอก
ตอนนี้ก็ กินใหญ่นะ
นี่ไง
ตอนนี้เด็กหญิงใบบัวจะได้อาบน้ำอุ่นแล้วค่ะ นี่นะคะ สมุนไพรจากคุณแม่พลอยแก้วขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ท่านมอบให้เนาะนะคะ ตอนนี้คุณยายก็จะอาบน้ำอุ่นให้แล้วนะคะ เริ่มอาบแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ
มาทางนี้มาพาน้องวิ่งมาทางนี้ก่อนมาเดินหนีแล้ว
มา ทางนี้ เรียกมานี่แล้วเรียกมานี่
มาทางนี้ลงลานมา
เด็กน้อยไม่อยากจะอาบน้ำนะคะ มาอาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำก่อนเร็วเร็ว
วิ่งมาเลย
ไปเอากล้วยมาให้น้องไป
คืออ้วนเอาตรงนี้เอามาล่อ
น้ำให้นะคะ ตอนเช้าๆจะได้สดชื่นแล้วก็
ฆ่าเชื้อโรคเนาะ
กระปรี้กระเปร่าค่ะ
โรคภัยก็หลายเดือนเลย
ฆ่าเชื้อโรคด้วยค่ะ อาบน้ำนะคะ มีแต่สมุนไพรเลยโอ้ยหนูชอบ หนูชอบค่ะ แม่แม่จ๋าหนูชอบค่ะ อาบน้ำลูกจะได้สดชื่นนะคะ
หิวคู่ออกให้ยายก่อนลูกหิวคู่ออกก่อนเลยมาทางนี้มาทางแม่จ๋า
ยกมาทางนี้ตัง
เออมาหนูกินด้วยหนูกินด้วยได้หนูกินก็ได้เหมือนกัน
ยกไป
ผสมอีกเด้อตอนนั้นมันร้อนเกิน
มา
เดี๋ยวเพิ่มยายไปผสมอีก
หนูชอบไหมคะแบบนี้ น้องชอบไหม ชอบไหมคะ เทราดตัวเลย เออวิวสดชื่นสดชื่นสดชื่น
เก่ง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 
อ่ะสดชื่นสดชื่นแปะลูกบอลมาไว้ให้น้องหน่อยไปเก็บลูกบอลมาฝั่งนี้ให้เขาได้เล่นลูกบอลด้วย ภารกิจยามเช้าของเด็กหญิงใบบัวคือต้องอาบน้ำอุ่นนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาว นะคะ ก็ อาบน้ำชำระร่างกายนะคะ อาบน้ำสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะสดชื่น คุณยายอาบน้ำให้ อาบเสร็จแล้วค่อยเอาผ้าถูแล้วก็เอาแป้งน้ำชาไปเอาแป้งแคร์มาทาให้น้องหน่อยไป เอาแป้งทาแป้งด้วยทาแป้งแคร์ด้วย
คนชอบจับมือหนู
ล้างมือออกลูกล้างมือออก
อาจุ่มได้ลูกจุ่มเลยจุ่มจุ่มจุ่มเออเออ
อาจูบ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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ชิว
เออเฮ้ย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 
โอ้โห อุ้ยมีความสุขอุ้ย
เฮ้ย
น้ำทำไมมันไม่เย็นเย็นวะมันเป็นอุ่นๆด้วยล่ะนะลูกล่ะ น้ำมันเป็นอุ่นๆน้ำอุ่นๆนะลูก
เฮ้ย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 อะไรนะอะไรเก่งแค่นี้อะไรเก่งแค่นี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเก่งคนเก่งอุ้ยออกกำลังกายตอนเช้าลูกหลานเออน้องใบบัวอุ้ยน้องใบบัวน่ารักจริงๆคนเก่งแม่เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ค่ะ
หนูจ๋าเฮ้ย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 หนูมีพลังเยอะแล้ว
มีพลังเยอะแล้วค่ะ
มีพลังเยอะแล้ว
อาบให้หมดคุถังนั้นเลยลูก
คนชอบจับแต่มือหนูไม่แม่จะล้างมือให้หนูเฮ้ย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 ดูทำ
ดูค่ะไม่ยอมไม่ยอม
เออ
สายหน้าสายตาไม่ยอม สายหน้าสายตาไม่ยอมเลยเป็นอะไรเนี่ย สดชื่นค่ะ อาบน้ำอุ่นค่ะนี่ อาบน้ำอุ่นค่ะ
นี่แหละโรคภัยไข้เจ็บออกไปให้หมดเด้อลูกเด้
โรคภัยไข้เจ็บออกไปเด้ออย่ามาใกล้คนขี้ดื้อคน
อ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกเด้อ ต้องอาบน้ำอุ่นแล้ว
ขี้เร่ใหญ่เด้อคนขี้ร้ายตัวนี้
สมุนไพรของแม่พลอยคุณแม่พลอยแก้วนะคะดูค่ะ
ดูค่ะ ทุกๆเช้าของใบบัวนะคะ
น้ำขมิ้นน้ำไพลตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอ
ไปเอาแป้งแคร์บนบ้านมาให้แม่หน่อยไปลูกไป
ม
ทาแป้งให้ลูกทาแป้งให้น้องไป แป้งแคร์ เออ เอาบอลมาเตรียมไว้เฉยๆเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จค่อยเล่น หนูจะเป็นช้างเหลือง วันนี้ใบบัวจะเป็นช้างเหลืองทาตรงหูตรงกกหู เอ๊ะหนูจะเป็นช้างเหลืองแม่ขึ้นไม่เข้าไปข้างใน ยายไม่กล้าเข้าไปแล้วนะคะตอนนี้แรงเยอะ
จะกลัวอะไรไม่กล้าไป
แรงเริ่มเยอะแล้ว หนูแรงเริ่มเยอะ <laughs> เอาไปไหมเอ้ยสาวตัวเหลืองเอ้ยสาวตัวเหลืองเอ้ยไปนู่นแล้วค่ะ สาวตัวเหลือง
เอาแค่นี้ถูกไหม
สาวตัวเหลืองทากกหูทางวงมือทางวงมือ
ลุงจะทำ
ตบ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 
โรคภัยไข้เจ็บไปให้หมดเด้อลูกเด้อให้ละอยู่ดีมีแรงเด้อลูกเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกหลาเด้
เป็นที่รักของเด็กๆด้วยรู้ทำป่ะ
อ ทำ
เออจะทำไอ้ตัวเอง
ไม่เอาเด้อจะแกล้งยายนะแกล้งยายไม่ได้นะลูก
ด้วย มาที
ออกมาเถอะแม่
เดี๋ยว ทาคอยังไม่ได้ทาคอให้เลยนะดูอ่ะดูอ่ะ ดูอ่ะดูอ่ะ
ว้าว
นี่จะท่าหูให้จริง
ยายทา สีเหลืองให้อย่างดีหนูไปนอนเล่นโคลนอย่างนั้นซะ
เอ๊ะ เนี่ย
ดูค่ะแม่
ทางเถอะทางเขา
จบกัน <laughs>
เนี่ยแต่ข้าหายคร้บถึงที่ผัดผมอ้าวพอแล้วมันพอแล้ว
โอ ยแล้วกันเนาะจะปูใส่กระด้ง เอาวิ่งออกกำลังกายลูกบอลหนูอยู่ไหนโอ้ยมีการตดแตกอีก ลูกบอลหนูอยู่ไหนไปเอาลูกบอลมาเล่น อยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกเด้อ โอ้ยพี่ตังพี่ชาก็ลงทุนไปตัดสับเป็นชิ้นๆให้เนาะ โอ
โอ้ย้ทำไมหนูไม่เอากล้วยหนูทำไมเอาไปสับปะรดให้น้อง
ย โอ้ย โอ้ย
กล้วยจะได้
โอ้ย เฮ้ยหนูได้กินสับปะรดพี่ชาสับปะรดให้หนูจ๋านะลูกเก่งจังเลยน่ารักจังเลยค่ะ โอ้โหเป็นสาวหูเหลืองแล้วค่ะทาขมิ้นให้ค่ะ ทาขมิ้นให้เอ๊ะคนสวยนะคะ
จะได้ไม่คาดเด็กไม่มีเฮบมีเหานี่คุณแม่พลอยแก้วนะคะขอขอบพระคุณมากๆเออคุณแม่
ทาให้แล้ว
กินอร่อยนะลูก้
เฮ อ
ยายมันมีเหาขน
เฮ้ อหนูชอบ หนูสดชื่นแล้วค่ะวิ่งเล่นเลยทีนี้ไป
ไปออกกำลังกายไปลูกไป
ออกกำลังกายไปเตะบอลไปที่ตังไปเอาบอลมาให้น้องไป
แล้วแม่จะหวงที่สุดเลยทีนี้แม่จะไม่ให้คนจับมือเลยเป็นอันขาดเลย
ไม่ได้
พี่บอกแล้วว่าอย่าไม่ได้ลูก
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะแม่แม่จ๋าเนาะ ก็อรุณสวัสดิ์ทุกๆท่านเลยแล้วกันค่ะเนาะภารกิจยามเช้านี้เสร็จแล้วค่ะลูกสาวโอ้โหหอมขมิ้นเชียว
จ้าสวยก่อนลูกจ้าสวยก่อนจ้าสวยจ้าสวยก่อนจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยโอ้ไอตัวหนุ่ยไอตัวหนุ่ยไอที่เดิน
หอมขมิ้นเชียว เห็นไหมคะพอได้น้ำอุ่นก็จะสดชื่นแบบนี้ละค่ะกระปี้กระเป๋าเล่นได้สบายๆเลย
ไปถ้าน้องวิ่งไปหนูลูกรถไปก็มาวิ่งหนูโน่ให้น้องกลับไปก็มาวิ่งไปหาหมอไปลูกออกกำลังกายผม
หนูสดชื่นแล้วค่ะแม่แม่จ๋า ฝากน้องใบบัวและครอบครัวอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยเอาลูกบอลมาให้น้องลูกเอาลูกบอลมาทางนี้ เอาลูกบอลมาทางนี้ เอามาให้น้องเล่น ถูใหญ่เลยค่ะ คันเหรอคะลูก น้องคันเหรอคะลูก
เร็ววิ่งกลับมาอีกลูกวิ่งกลับมาอีกเร็ว
เตะบอลมาเตะบอลมาลูกเตะบอลมานี่ค่ะ สดชื่นแล้วหนูก็จะเล่นลูกบอลให้แม่แม่จ๋าดูนะคะ เตะบอลก่อนเตะบอล
เอาเสร็จไปต้อง
หนูจะเล่นโยคะเหรอคะ
ก็เล่นนั่นแหละถ่ายอยู่
หนูจะเล่นโยคะโอ้
ยกขาเอาต้น
โอ้หนูจะเล่นโอ้ อูนั่งด้วยเหรอคะลูก
สับปะรดก็เคี่ยวกินแต่น้ำมันไม่กล้ากินหรอก
น้องก็อาบน้ำเสร็จน้องก็เล่นนะคะเล่นลูกบอล
ปล่อยเขาเล่นหน้าถ่ายไป มันทำไมเก่งขนาดนี้ นี่นักกีฬาทีมตัวนี้ทีมชาติตัวนี้ นี่ทีมชาติใบบัวนี่ เต้นในคุณแม่ดูที่ลูกหลานเต้น เก่งจัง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 เฮ้ย
มีการเอามือน้อย
จะตะรับมาคืนน่ะเด็ก
ๆมีการใช้มือน้อยๆหยิบมานะคะเก่งนะคะ หยิบมาให้ได้ลูกหยิบมาให้ได้ มาเร็วหยิบมาให้ได้เลยเออ
วันไปไหน
จับลูกบอลไว้ก่อน เอ๊บ นี่เจ้าลูกบอลอยู่นี่นะเออเดี๋ยวใบบัวจะนอนทับก่อนนะ <laughs> หนูจะเล่นโยคะค่ะนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปอยู่ห้องอ่างวิ่งตายหมดไหน
จ้าเอขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ
จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อน สวัสดีจ้าสวยก่อน
ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใบเตยแฟมิลี่ด้วยนะคะ
จ้า
ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมน้องใบบัวและครอบครัวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ